มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หนุ่มเซ หนุ่มมือสองมาแล้วมาแล้วเอเล่เลยบ่เซเอ้ย
แซ่บไปเบิดติดที่ปลาปากไปให้
แน่ตื่นเต้นเต็มปลาไว้ให้ว่าซั่นกูเลยเบียร์พวกนี้เว้ากันว่า เอาเธอบ่อยากได้ปลาปากเด้อหมอเสมาเอาในแซมเอ้ย บ่อยากได้ ได้จักเศร้าล่ะหำ ปลาปากได้จักเศร้า โอ้ ไปไปน้องไปเบิ่งไกลๆบ้านนี่ โอ้ย มีแต่ปลาปากเบาเซเขามา ไปไปเบิ่งก่อนลองแหลกแล้วเนาะเซนี่เนาะ หาหมองยางบ่มีได้พี่น้องบ้านนี่น้ำโขงก็เพิ่มขึ้นปลาก็มีอยู่มื้อนี้หั่น โอ้ บ่าวเสเอาแต่ปลาปากว่าซั่น อืม ปลาปากนี่มันฤดูมันน่ะเด้พี่น้องพูดมีแต่ปลาปากแม่ใหญ่ๆมองเจ็ดเส้นหกเส้นเด้เว้ยปลาปาก คนมานคนมาน อ่ะมันมานบ่าวเส ครับผม อ้าวลูกพี่ข่อยลืมอีกแล้วลูกพี่ ลืมหมวกแล้วพี่น้อง
กระสั่งไปได้เนาะกระสั่งหมอนั่นเนาะก็ใส่กระสอบเลยวะ
เอาปลดปลดปลดบ่าวเสปลด มานแหละมานี่ ฮะ คุณนะพี่น้อง
บ่ได้เลยสักว่าบ่ได้
สักหลอดบ่ได้ เบิ่งเต็นเบิ่งแคมก็หาหมองสิสางมองบ่มีแล้วพี่น้องมันขึ้นติดกับปลาไข่ล่ะโอ้ขึ้นติดกับปลาหญ้าเหล่าล่ะน้ำโค้งเพิ่มขึ้นเนาะ ช่วงนี้ น้ำก็ขุ่น ฝนก็ตก มื้อนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้า วันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง น้ำโค้งเพิ่มขึ้น มองสร้างมองลองมองกะหาเนี่ย หาแถบสิบ่มีละหาดทรายพี่น้องเอ้ยมันต้องได้สร้างมองเนาะพอกำเพชรก็เอาหัวเขามาส้นไว้นี้นี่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  อืมพอได้ส้นอยู่พอกำเพชรหันซุปเขานี่นี่นะ
ขาดขาดไปเลยเว้ยมันขาดแล้วล่ะ
อ่ะ ไป พออยู่ตัวหอดคิ้วเจ้าระบลูกพี่ ไป เออถ้าพอจะซ่านไปก่อน เออคนพี่น้องไปแหละ บ่มีวิวถ่ายรูปเลยว่าเต็นมันต่ำอ่า ไปไปหอดคิ้วไผกับไปคิ้วนั่นแหละปลามันถือเบิดมือละเบิงส่งมือนี่
เอามันค่ายหยังมันคือบ่ไป เออโอ้แซ่บปล่อยไปน้อยเดียว
ห่วยบ่แม่นข่อยแล่นน้องกลหมอแซมนี่บ่ขึ้นมาเสือแดงๆหั่นแหม
คนยี่ซ่านยังวะ
พอจะซ่านโอ้แซมอยู่พี่น้องหามึง จังหวะ บ่แม่นนกเพ่บ่แม่นเนาะ เอาเอาแล้วน้ำป่นไปน้ำกลนพญาซ่านคือเก่าพี่น้องบ่ทันหอดคิวบ่ทันไปพอลองดอก <laughs> อ่าครับผมบรรยากาศยามมื้อเช้า ก็บ่เช้าแล้วตรงนี้ก็ประมาณเก้าโมงสิบโมงเลยเด้พี่น้อง
โอ้สักหลอดบ่ได้เลย
บรรยากาศเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยให้เบิ่ง อันนี้คือพื้นที่ลองมองไล่มองพี่น้องแถบสิบ่มีมาเบิ่งเสแดงสักปลาก่อนพี่น้อง มันสักบ่รอดกัน เด็ดออกที่บักหลาจากตา เด็ดออกจากตาสองตาก็บ่เป็นหยังดอกมองเฮามันมีลายตาอยู่เว้ย แต่มัน จีกกันโปรตีนเฮ็ดเอามันก็ลายตาเฮะมันไปโลด อืมอย่าปล่อยให้ปลาเฮาตายปลาปากตายเร็วได้ อืมนะฮะ
อันนี้เป็นสมเลยนี่
<laughs> สิไปเลย
เออ
เออว่าซั่น
เออ
เออ เด็ดไปสองตาทันละ เอาอยากดักซี่ทาตาหมดแล้วล่ะวะ เอาเอาเอา หาปลามาในบ่าวมือสองเฮา เอาครับเอาจะมาลุ่นพ่อใหญ่ทศพรเนาะเขาสิเขามาแล้วล่ะเบิ่งล่ะ มาเลยพ่อใหญ่แหล่มาเลย มันคนละมองเนาะปลามันถือตัวหน่อยจังก็ได้หลาย มาแล้วพ่อใหญ่แหล่มาแล้วมาแล้ว
ตาสวยโทรหาตาแม่แน่สวย
มือ อาโกยโทรหาตาแวในป้ามาหลายแหละ
แล้วมาไล่หม้อ
อืมคุณนะอุ้ยพ่อใหญ่แหล่เอานอนอีหลีเลย
ใช้กระตั้งกระมังก็อัน
โอ้พ่อใหญ่แหล่เฮ็ดจักลองแล้วลูกพี่เจ้ามา ลอง
ลองสามเลยหนู
โอ้โธ่ ลองสามมาตัวสูนขนาดนั้นเนาะลูกพี่เนาะ
บ่ได้จับโอ้
ฮะ โค้งขึ้นแล้วเด้อมาเด้อมาซื้อเด้อโลละร้อยละร้อยพี่น้องเอ
โทรหาอีโน่ก่อนแม่หล้วง
ย ปลาโค้งขึ้น
เดี๋ยวไล่ไปแล้วของเธอค่ะ
ปลาหกเจ็ดแปด
ปลาโค้งขึ้นแล้ว ท่านได้ไล่พอลองดอกพอคำเพชร
แซ่บแล้วบ่หลายดึงมองขี้มัน <laughs> แซ่บ
มองยังก็ มองหาบ่
เออ
มองหาเส้นเว้ยหาเส้นเครื่องเท่าไร อ่าพี่น้อง
ตาแสงคือมาสวยใช่มั้ย
พอใหญ่แหล่มันขนาดเลย
ตาแสงเอานักบ่ขึ้นนี่ จนบ่ได้อยู่ได้นอนฮะ
น้ำเสียนโอ้ย
แรงเอาสิลงมากกับเสมาแบ่งปูดมุง
เอาอีกแล้ว
ว่าย
ปลาโค้งขึ้นปลาแหกะลายปลามองกะมีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ อ่ะอ่ะ
เอามา
พ่อใหญ่แหล่มานมานขนาด ปดปดพ่อใหญ่แหล่ในกระสังกระเต้นถ่าอยู่สุเสียนสุเสียนอยู่พุ่น อ่ะ ปลามองเจ็ดเส้นพี่น้องปลาปากปลาเปลี่ยน มาสื่อเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่ะพอคำเพชรบ่ทันได้ลงคลิปดอกคันสิบอกพี่น้องมาสื่อก็ได้
โอ้ปลาเปลี่ยนเถ่าตัวหนึ่งตัวนี่
อืม บ่ได้ไลฟ์สดเนาะลงถ่ายคลิปลง
ปลาเปลี่ยนเถ่าตัวหนึ่งว่ะ
YouTube พี่น้อง ฮะ
นี่ปลาเปลี่ยนเถ่า
ปดปดพญาแลปด <laughs> อู้ถือม่องยังเว้ย
โอ้ ได้ปลาเปลี่ยนเถ่าตัวหนึ่งว่ะ
อืม
อ้อ
เดี๋ยวนี้หาอยู่ก็จังบ่เป็นตาเฒ่า
เอาเปลี่ยนหน่อย มาละ บ่าวสวยมาแล้วผู้เพนมานหัน
ของเฮาหัน
ฟ้าบ่ได้พักเที่ยงบ่สวยเอ้ย มีตลอดบ่าวสวยนี่ บ่าวสวยนี่ได้ตลอดพี่น้องบ่มีพักเที่ยงว่าสันป้านี่ จัดเต็มเลยคาราเบลยังก็คือคาราเบล ไปเบิงไปเบิงพี่น้อง ไปเบิงบ่าวสวยเอามาแล้ว
เจ้าไปเฮ้ยไป
เฮ้ย บ่าวสวยเอาแล้วป้าปากป้าเปลี่ยนมีแต่ป้าเปลี่ยนในส่วนมาก มีผักเที่ยงนะหรอบ่าวสวยนี่
ลูกแซมอยู่บ่
ไม่ใช่
อ้าวสายสนะ
อ้าว ก็บ่เห็นมันกูลงไปบ่เห็นมันมันแลขึ้นมาบ่
มันปากหมาจอกเลยบ่
โอ้ย
ปลาปลาพี่น้อง มีแต่ปลาเปลี่ยนเลยบ่าวสวยเอาลอง
เชื่อใจตึกแห่เลยอยู่
เอา
โอ้ยน้องมันก็ได้เนาะ
เอาปลดปลดปลด
เฮ้ยโยนมานี่
โอ้ย
แล้วมันบ่เอิ่นใส่กันเว้ย
กายปลาแล้ว
บ่เออเออเอาเอาเนี่ยเว้ย เฮ้ย
ไปพี่น้อง ไปเบิ่งปลา พออยู่ตัวบ่มีหมองเอาเลยมาเจ็ดเส้นแล้วก็ได้ผุนพี่น้อง
มองเอา
มันถือคักปลานี่พี่น้องเอ้ย
ตัวเจ้าเจ้าฮะ
เออบ่มีหมองเอาเลย
ถ้าเจ้าแก้วสดก็อยู่นี่
ทางนี้ลบกล่องบ่ทางนี้
มาหาข่อย
บ่อยู่กระเป๋านี่
มาโพดมาโพดแต่ปลดปลานะก็กลมตูซูตีซีอยู่
เป็นใจใต้หา
ว่าเป็นไก่เงาย่านกล้องพี่น้องเอ้ย
เจ้าก็ได้
เบิ่งได้พุ่น
สิมาก็บ่บอกข่อยแน่ว่าข่อยได้ลบ
บ่ได้บอกแล้วเว้ยมาถ่ายดิ ดีแหละ
นี่จะเข้ามาเบิ่งไกลๆนี่ป้านี่
โปรดปลาเอาไปเบิ่งปลาก่อนพี่น้องไป เบิ่งปลาไปเบิ่งปลาเออ
โอ๊ตนะลุงเอหัวมันสิบ่
มีแต่ปลาเต็มหม้องอยู่นี่
ในป้า
โพดเนาะกองอยู่นี่มีแต่ปลาเด้อพี่น้องเด้อ
สิฟ้ามืออันนี้
กองอยู่นี่มีแต่ปลาอ่อยต่อยมอง หาเส้นเครื่องบ่แซม เฮ้ย ปลาแฮ โพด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 
แซมไปแซมเมียตากแดดนะแซม
โพดละ ปลาพี่น้องเอ้ยพุ่นเบิ่งนะ
ขายกินแพงเนาะ
ทำโทษมันบ่ แซม
ทำถั่วบรมศาสตร์
เออปลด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 มื้อนี้ปลาหลายคักพี่น้องเอ้ย
สองโลเพราะว่าขาโคตรเนาะยานี่เออ
อืม
ขาถาเด้อ อันนี้ผู้สี คอยบ่ได้คอยนี่ถาจ้ะ
อย่าเถียงกันนี่ล่ะอย่าเถียงกันฝ่าวปลดฝ่าวปลดปลาหั่น เออ
เถียงกันนี่บ่เกิดมากูไปนำกูขามึง
เออ บ่แล้วเด้อบ่แล้วเด้อยังบ่ทันได้เครื่องมองอยู่เด้อปลานี่ พุ่น โหดแล้วพุ่น
วานที่ล่ะ ซอยก็บ่ซอยนะสิเขียดบ่ปีละปีนี้
หามาซอยเพิ่นแน่นี่พออยู่ตัวนี่ ปลดสิแล้วบ่ละนี่มื้อนี้หั่น
กูแม่กูสิลงปอดปลาใส่แยง
โหดได้ปลานี่พุ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ปลาหลายอีหลีเด้มื้อนี้เด้ พอแต่ลองมาไล่มาหาก็มีปลามื้อนี้ล่ะ มื้อนี้ล่ะมีปลาถือหลายพี่น้อง
มาเก็บค่าเอฟร้อยค่าสปอนเซอร์เด้อมื้อนี้เด้อ
บ่หาย
อย่าเฮ็ดได้ยาแล้วสิปวดปลาบ่แล้วได้
บ่เป็นหยัง
เอา
ตายเรียบร้อย
ไผก็มานกันคู่คนแหละ
น้ำมันได้
ยังบ่ทันฮอดรอบพ่อคำเพชรอยู่พี่น้องรอบค่ำรอบบ่ายเนาะ
แม่นใบแยงก็บ่
อืม
ตัวนี่ นี่เร็วตัวนี้น้อยนะ
บ่ได้คือเก่าแล้วปลามันเบิดมันหมดเอาเอา